จะบอกว่าการทำถั่วให้อร่อย ก็ต้องที่สลัดครีเอเตอร์สูตรคุณนุชส่วนคุณภาพของและประโยชน์เนี่ยก็คือทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ
ก็อร่อยทุกรสนะคะ ก็เป็นไปตามที่คาดหวัง เพราะว่าดูใน Facebook มานาน แล้วก็จองมานาน จะเห็นว่าที่โฆษณาก็เป็นไปตามที่คาดหวังค่ะ ก็หวังว่าจะไปลองทำทานดู แล้วก็จะไปตรวจเลือด ถ้าเกิดลดลงนี่ก็คือจะมาหาครูใหม่นะคะ
ก็มาเรียนรอบสองแล้ว รู้สึกดี แล้วก็อร่อยเพื่อจะไปทำเพื่อชีวิตตัวเอง ครั้งหน้ามาดูน้ำตาลว่าจะลดกันหรือเปล่า
หลังจากที่ได้เรียนไปแล้วเนี่ยคือก็เปลี่ยนมุมมองว่าตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะรสชาติมันเราจะกินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอทำออกมาแล้วเนี่ยคือมันอร่อยทุกสูตรนะคะอยู่ที่ว่าเราจะชอบสูตรไหนมากกว่ากันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันมันได้ประโยชน์เต็มๆจากธัญพืชโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับพวกไขมันพวกเนื้อสัตว์หรืออะไรพวกนี้ค่ะก็คิดว่าได้ประโยชน์มากค่ะ
แต่ก่อนก็เคยแต่ทานถั่วต้มอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ทานถั่วแดงก็ถั่วแดงอย่างเดียว ถั่วดำก็ถั่วดำอย่างเดียว มาวันนี้ก็ได้แบบรูปแบบใหม่ได้ texture ใหม่ๆ แล้วก็อร่อยด้วยครับ
ติดตามเพจมานานแล้ว แล้วก็ตั้งใจจองมานานแล้วเช่นกันนะคะ แต่พอมาถึงที่สถานที่เรียนที่สตูดิโอนี้แล้วก็จะเห็นวัตถุดิบต่างๆจึงทำให้รู้สึกว่าเราทานอาหารไม่เคยเพียงพอแบบนี้นะคะ พอถ้ากลับไปทำแล้ว น่าจะทำให้สุขภาพเราแล้วก็ทุกคนในครอบครัวดีขึ้นนะคะ
เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทานถั่วเลย แต่เนี่ยได้ความรู้เรื่องการทำถั่วให้มันอร่อยขึ้น ก็จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ก็รู้สึกประทับใจ ไม่คิดว่าแบบว่าถั่วธรรมดาที่เห็นเห็นกันเนี่ยจะสามารถออกมาเป็นเมนูที่แบบน่ารักแล้วก็อร่อยได้ อันนี้น่าจะไปอยู่ในร้านกาแฟของน้องสาวได้ค่ะขอบคุณค่ะ